พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับธีรพัฒน์ จิรพิพัฒน์ ซี อี โอ บริษัทเชียงใหม่ริมดอยจำกัดมหาชนหรือ CRD เราดำเนินการทำงานด้านรับเหมาก่อสร้างและจัดเก็บขยะทั่วประเทศไทย ผลการประกอบการของ คิว หนึ่ง ในปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วนะจากปีที่ขาดทุน ปีนี้ คิว หนึ่ง ก็เริ่มมีกำไรเพิ่มขึ้น ส่วน คิว ที่สองจะยังเป็นบวกอยู่อยู่ในแดนบวก ผลประกอบการปีนี้เห็นผลชัดในไตรมาสที่สามกับที่สี่โดยเฉพาะไตรมาสที่สี่เราน่าจะมีงานที่ได้รับในไตรมาสที่สามที่สี่รวมเป็นทั้งงานราชการและงานเอกชน มูลค่าก็อาจจะหลักพันล้าน ซึ่งจะทำให้ผลประกอบการของเราในปี สองห้าหกแปด เป็นตัวเลขที่ดีขึ้น เราก็มีงานราชการทั้งใน ซึ่งเป็นงานไฟฟ้าพลังน้ำที่เริ่มออกมาในไตรมาสที่สามที่สี่นี้อีกประมาณเกือบพันล้าน ซึ่งเราก็คาดว่าเราน่าจะมีส่วนได้อาจจะถ้าโชคดีก็อาจจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานอาคารคิดว่าก็จะเริ่มประมูลงานในอาคารของราชการ คิดว่าในไตรมาสที่สามที่สี่เนี่ยตัวเลขที่จะเป็นนัยสำคัญของเราก็คือ backlog ที่จะเพิ่มขึ้นส่วนรายได้เนี่ยเนื่องจากว่ามันรองานที่จะประมูลในไตรมาสที่สามอยู่ อาจจะไปไปเห็นชัดในไตรมาสที่สี่หรือไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้า backlog ในปีนี้ในตอนไตรมาสที่สองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักห้าร้อยล้าน แต่ถ้าในสิ้นปีนี้น่าจะขึ้นไปเป็นพันกว่าล้าน เริ่มรับรู้ในปลายไตรมาสที่สี่ปีหกเจ็ดบางส่วน รับรู้ในปีหกแปดจะเป็นส่วนใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆของเรานี่เรายังไม่ลงทุนอะไร แต่เราจะยังทำรับเหมาก่อสร้างของและเก็บขยะของเราอยู่ยังเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจก็ไม่น่าลงทุนอะไร แต่คิดว่าเราจะน่าจะจากการขยายเรื่องรับเหมาก่อสร้างของเราเนี่ยจะทำให้เรามีรายรับที่น่าจะพอเพียง อุตสาหกรรมก่อสร้างก็ยังเป็นเป็นเรื่องที่ยังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่างานของภาครัฐที่จะออกมาครับว่าจะเป็นยังไงภาคเอกชน อาศัยความโชคดีของเราที่ว่าเราได้มาเป็น partner กับอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของเชียงใหม่ เราคิดว่าหุ้นของเราน่าจะดีขึ้นน่าจะพ้นเลยวิกฤตที่ผ่านมาแล้ว พันธมิตรของเราหรือผู้ประกอบที่ที่เราถือว่าเป็น partner ใหญ่ของเราก็คือของหุ้นของออนซรินกลุ่มบริษัทออนซรินจำกัดที่ไว้วางใจให้เราได้รับใช้รับงานอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยอาศัยผลงานที่มีคุณภาพของเราเป็นที่ประจักษ์ทำให้ออนซรินไว้วางใจมอบความไว้วางใจให้กับเรา ในปีต่อไปนะออนซรินก็จะเติบโตทั้งในเชียงใหม่และก็ในภูเก็ตเราก็คงติดตามงานของออนซรินออกไป นอกเหนือจากงานของออนซรินแต่ถ้าภาพรวมๆของเราเนี่ยเราก็ยังมีงานอื่นอยู่บ้างแต่ก็ต้องต้องจับตามองของภาคอุตสาหกรรมงานรับเหมาก่อสร้างใกล้ชิดต่อไปนะก็อยากฝากนักลงทุนทุกท่านนะฮะติดตามข่าวสารของ CRD อย่างใกล้ชิดภายในปีสองปีนี้ท่านก็จะได้เห็นสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอย่ากระพริบตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ